Ford Ranger Raptor นะครับในติดตัวชุดคานขวางด้านท้ายนะครับ ตรง Roller Rig นะครับ พร้อมแร็คจักรยาน Thule นะครับ เป็นรุ่น Pro Line Black นะครับผม ในส่วนของขาจับนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจับเข้ากับตัว Roller Rig นะครับ เป็นตัวตรงรุ่นนะครับ สามารถใส่กับ Roller Rig ได้เรียบร้อยนะครับ ผมไม่ต้องดัดแปลงไม่ต้องเจาะตัว Roller Rig นะครับ มียางรองให้ครบนะครับกุญแจล็อกกันขโมยนะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับ ตัวคานจะเป็นคาน Wing by Evo สีดำนะครับ ปลายคานสามารถเปิดได้สไลด์น็อตอะแดปเตอร์นะครับ เช่นแร็คจักรยานนะครับ ตัวตะแกรงตัวกล่องนะครับผม ในส่วนของแร็คจักรยานนะครับ ตัวนี้เป็น Pro Line Black นะครับผมมีชุดล็อกกุญแจกันขโมยนะครับของจักรยาน มีฐานรองล้อ สายรองล้อนะครับผมตัวป้องกันเฟรมนะครับ นี่เป็นแขนจับเฟรมนะครับ ผมจะมียางรองตัวเฟรมนะครับ โอเคครับสำหรับ Ford Ranger Raptor นะครับผมติดตัวชุดคานขวางนะครับท้าย Roller Rig นะครับ พร้อมแร็คจักรยาน Thule นะครับ เป็นรุ่น Pro Line Black ครับ